เรียนทุกคนวันนี้เราจะมาเรื่องอาเซียนเดย์นะอาเซียนเดย์เป็นวันที่ครบรอบเข้าอาเซียนนะวันนี้ทางโรงเรียนของเราได้จัด ให้นักเรียนแต่งกายตามประจำชาติแต่ละประเทศในอาเซียนนะนักเรียนของเราแต่งกายมาสวยมากเลย ตั้งใจเรียนมากเลย
จังใดกับบอลลูน
DJ Bass Remix.
จังใดกับบอลลูน
You can be my new thing.
Minha amiga Fran desce com dedinho na boca, louca, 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 louca.
กลัวนะกลัวนะกลัวนะเนี่ยกลัวนะกลัวพี่กลัวนะคะกลัวจริงๆผู้หญิงแต่งหน้ากลัวลบหน้ามาพี่ชาติไหน
Yes แน่นอนคนนี้ yes แน่นอนเธอขาวเหมือนนีออน สว่างสวัยเหมือนสีนอน โอ้แม่บางอ่อนอยาก
นักเรียนตั้งใจเรียนมากตั้งใจเรียนจริงๆซึ้ง